มันวุ่นวายไผ่ทงไร้กับดูกับลูกม้านี่นะพี่น้องลูกม้าหน่อยม้าใหญ่นะ
พี่น้องเนาะ อืมเป็นจั่งใดทอดไก่มาป๊าดโถพี่น้อง
แม่น เอาให้พี่น้องเบิ่งแหน่หัน
เดี๋ยวย่าเบิ่งเบิ่งนี่ทอดไก่กับบัดนั้นเฟรนช์ฟรายว่าซั่นอืม
เป็นพายบ่
เฟรนช์ฟรายทอดไก่กับเฟรนช์ฟรายไทยใต้ว่า
โอ้โอเด้อรวยโอ้ยไอ้ลักกี้กับวุ่นวาย
ลักกี้ทาลักกี้อันนี้แม่นม้าอันอยู่หัวปะคอรีสอร์ทอันนี้แม่นม้าเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะทารุภารวย
อ้าวอ้าวจะสิบอกน้ำทานผู้ส้มบ่อ้าวอ้าว
จักหน่อย
วุ่นวายหลายพี่น้อง
จักหน่อยจักหน่อยก็แนวมาให้กิน
ไปพากันไปดินอยู่แคมป์ของผุนไป
เอาเอาเนี่ยสบายดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิดทุกผู้ทุกท่านสบายดี เอฟ ซี ฝั่งประเทศลาว เอฟ ซี ประเทศไทยและ เอฟ ซี ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พบกับ NOMNAEM Channel ว่าซั่นว่าซั่นเฮาคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็สิเป็นแปลกๆตาแม่นบ่พี่น้องบ่แม่นหลังบ้านน้องแหนมใดอันนี้นี่เป็นหลัง <laughs> หลังน้ำคลองเลยพี่น้องใดนี่นะน้ำเสบ่หรือน้ำคลองทางหลังนี่ก็เป็นอ่าบ่อนที่ทำงานที่ว่าน้องแหนมเคยมาเนาะพี่น้องเนาะที่ทำงานของเอื้อยตาดำสาวลาวใต้หรือว่าเป็นพี่สาวแท้ๆของน้องแหนมเองเนาะพี่น้องเนาะโดยโอ้ยของกินมาเลยพี่น้องอ่าเดี๋ยวเฮากับป้าไปก่อนเนาะเรื่องของกินเนาะน้องแหนมก็สิมาฟ้อยสู่ฟังว่ามื้อนี้ก็ขี่รถกับเอื้อยมาเนาะขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคนเนาะสามคนแม่นมือกล้องเอื้อยยาย่ามาแต่เวียงเด้อพี่น้องเด้อถ้าไผจื่อก็สิคลิปอยู่ในอ่าไปหลินวังเวียงหั้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กับพาไปหลินไปปีนผาไปหยังเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้สิพามาเบิ่งแนวกินเพราะว่าตอนนั้นนั้นเฮามาเนาะเฮาบ่ได้พามาเบิ่งแนวกินวันนี้นี่เฮาสิพามาเบิ่งอาหารว่าเพิ่นมีสังเป็นตาแซ่บแน่เนาะได้ข่าวว่าอาหารแซ่บแซ่บๆน้องแนมหั้นเคยมากินแล้วกับกับอีแม่แต่ว่ายังบ่ทันแบบถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้ก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องมามาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นเอาอิสังมาแหน่โอ้ยมีสังมาเนี่ยนี่น้ำมะม่วงปั่นเนาะพี่น้องป๊าดโถมาปุ๊บก็ฮอดน้ำมะม่วงปั่นด้วยว้าเอ้ยเอ้ยย่ามาเบิ่งเบิ่งพี่นะป๊าดแนวกินพี่น้องอันนี้แม่นยำรวมทะเลได้นี่โอ้เว้ามาเลยกะสมปากอืมไหวเนาะมาเฮาหันพวมสั่งไปวังกี้นี่แต่ว่าของกินหันมาแล้วความว่าไวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ฟ้าวทันใจเพราะว่าเดินทางมาแต่จำอ่าแต่เมืองปากเซเฮานี่ก็เกือบว่าเกือบประมาณสามสิบกว่าหลักเนาะพี่น้องเนาะสามสิบกว่ากิโลเลยพี่น้องได้ไกลเติบจากตัวเมืองปากเซเฮาอันนี้แม่นเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักเฮาเด้อพี่น้องเด้อบางคนก็สิงงกันว่าแขวงจำปาสักกับเมืองจำปาสักหันอันเดียวกันบ่ต่างกันจำปาสักก็จะมีจังหวัดอันนี้นี่เป็นเมืองเด้อพี่น้องเด้ออะอุ้ยอันนี้แม่นหยังเนาะป๊าดโถตำหมึกตัวอืม ตำหมักตองนี่พิเศษว่าหมักตองก็ย่าเอามาแต่เวียงจันทน์ผู้ใดนี่อยู่กกอยู่หน้าบ้านเพิ่นเองเนาะพี่น้อง อืม สุดยอดเลยเบิ่งดิ สมปาก <laughs> เอาเบิ่งน้องแนมสิมาซิมเบิ่งจักหวานเป็นจังไดซ้ำเอื้อยตาดำมาเอื้อยตาดำยังไปอยู่ในอันนั้นอยู่ อยู่เรือนครัวอยู่เนาะเพิ่นก็เป็นคนเฮ็ดกินสู่กินหั่นล่ะเบิ่งเราต้องลองนะท่านผู้ชมเด้อเอาอันนี้ก่อนเนาะซิมตำบักตองก่อนเบิ่งจังไดตำบักตองคือใส่แต่ว่าเอื้อยพากันพากันกินบ่ใส่ปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถอกท้องก็เลยว่ากินนะใส่น้ำปลาแทนเนาะอืมอืมอืมบักตองหวานหวานอืมโอ้ยพริกของพริกผู้ใดเคยกินตำบักตองนี่สิบอกว่าสุดยอดพี่น้องสิแม่นบ่มีผักขะแยงเนาะมันยังขาดผักขะแยงอยู่พี่น้องนี่บักพริกหน่อยบ่มีบ่ฮะกินใส่กับบักพริกหน่อยดูนี่จักบาทจักไดจักบาทจักไดอีกล่ะอืมอืมแซ่บแบบแซ่บอีหลีพี่น้องผู้ถ่ายเป็นอีหยังเด้อน้ำลายแตกว่ะ <laughs> อืมตรงนี้บ่อยดีสุดยอดเด้อผมข้ามเนื้ออีกคำหนึ่งเจ้านายจึงกินเด้อย่าเด้ออืมเอามาอีกคำหนึ่งเด้อพี่น้องอืมทั้งสมทั้งหวานแซ่บเนื้อเข้ากันเอามาลองอันนี้เบิ่งดูยำรวมทะเลมึงเป็นจังไดเน้นๆนะเราก็ต้องกินตอนเพราะว่าเราเฮาเป็นนักตอนเด้อ <laughs> เอาจวดจวดพี่น้องจวดจวดนับกันเด้อยำรวมทะเลเด้ออืมแล้วแต่อันนี้อยากเผ็ดแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าคันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเด้โอเคเด้อพี่น้องถือว่าแซ่บต้องมาลองเด้อ เอฟ ซี ผู้ใดอั่นเปิดบ้านเปิดเมืองแล้วมาเด้อทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาเด้อเอามีเปื่อยแล้วลองชิมอืมหมักม่วงนี่เป็นหมักม่วงสดเด้อพี่น้องเด้อหมักม่วงสดหมักม่วงสดเลยนี่ พอสื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันน้องแนมก็สิพักจักข้าวพี่น้องเด้อสิมากินทาเอื้อยตาดำมาพร้อมกันเดี๋ยวน้องแนมก็สิให้ทายทุกคนเห็นเห็นเพราะว่าไผก็ถามว่าเอื้อยตาดำหายป่วยแล้วบ่เอื้อยตาดำแบบเซาไข้อะสบายดีแล้วบ่น้องแนมก็สิมาให้เพิ่นตอบคำถาม เอฟ ซี ที่ว่าถามมาจากทางบ้านเด้อพี่น้องเด้ออันเด้คนงามมาแล้วพี่น้อง <laughs> เป็นจังไรเป็นจังไร
มันล่มนะ
มา
เกิดอีหยังขึ้นเนาะนี่เนาะ
อืมเกิดอิหยังขึ้น
โอ้ยไอ้รวย
กำลังถ่ายคลิปอยู
ส่บายดีเด้อพี่น้อง
แม่นหยังนี่เอื้อย
ทอดไก่
ป้าถอดกายเท้ารวยนั่งดีๆเอาไม่นี่น้องแนมก็ไปไหลไม้มาเนาะพี่น้องเนาะไอ้ก็ย่าย่าสั่งให้เต้ประเทศไทยผู้ใดนี่พี่น้องได้
ไอ้รวยไอ้โอ โอ้ยโอ้ย
<laughs> เอาเอื้อยเอื้อยตาดำ
คือสิคือสิเฮาเฮาคือสิกินบ่สนุกแล้วแหละบัดนี้
เออเพราะว่ามีซองแสบมาเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ มันมันวุ่นวายไผ่ทงหลายกับดูกับลูกม้านี่นะพี่น้องลูกม้าหน่อยม้าใหญ่เนี่ย
อืมเป็นจังไดทอดไก่มาป้าดโถพี่น้อง
แม่น เอาให้พี่น้องเบิ่งแหน่หัน
เดี๋ยวย่าเบิ่งเบิ่งนี่ทอดไก่กับบัดนั้นเฟรนช์ฟรายว่าซั่นอืม
เป็นพายบ่
เฟรนช์ฟรายทอดไก่กับเฟรนช์ฟรายไทยไก่ว่า
โอโอเด้อไอ้รวยโอ้ยไอ้ลักกี้ก็วุ่นวาย
ลักกี้ทาลักกี้อันนี้แม่นม้าอันอยู่หัวปะคอรีสอร์ทอันนี้แม่นม้าเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะทารุผ้ารวย
อ้าวอ้าวจะสิเว้านำท่านผู้ชมบ่อ้าวอ้าวฮัลโหล
จักหน่อย
วุ่นวายหลายพี่น้อง
จักหน่อยจักหน่อยก็แนมมาให้กิน
ไปพากันไปดินอยู่แคมป์ของผุนไป
เอาเอานี่เอาก็แนมสิเอาให้กินเอา
บ่บ่บ่ให้บ่ให้
มาให้เราบ่
บ่อืมข้อยสิให้เรากินกับข้าวเองเล่า
ไปแต่ต้องกินกับข้าวได้ผ้ารวยเมียจ้ะว่า
แม่นต้องกินกับข้าวเด้อ
ควร
โอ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 ไอ้ลักกี้ออกมาออกมา
การ การถ่ายคลิปมื้อนี้เนาะจะเป็นการที่ว่าวุ่นวายพายธงแน่พี่น้องเพราะว่านี่แหละพวกเรามาดินนำเอื้อยตะดำสอนมานำเนาะพวกน้องแนมก็ขี่มานำเอื้อยย่าต่าง
อืม แม่นเอาถือไม้ก่อนเขาเดี๋ยวข้อยสิจัดการก่อนพี่น้องจัดการสองตัวเพิ่นก่อนเนาะ
เออ <laughs>
มันบ่หลายแล้วมันบ่หลาย
ไปรวยโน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 
ไอ้รวยไอ้รวยออกมา
ให้เอื้อยตะดำไปอันนั้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันจะมันจะวุ่นวายไปกว่านี้พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมานั่งถ่ายดีๆซะมัน <laughs> ไปดีอยู่พุ่นไปหาไปหาแม่ไป
ไอ้ลักกี้ไปไปไอ้รวยไป
เสียให้ก็ย่าปิดกล่องก่อน <laughs> โอ้พี่ลึกขนาดว่าจังหน่อยเฮาสิถ่ายดีๆเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเอาก็ย่าปิดก่อนปิดก่อนนี่มันยังมาอีกแล้วเอื้อย
เอื้อยสั่งข้าวเหนียวติหิวข้าวไอ้ละ
รวยละรวย
ไอ้รวยไอ้รวยบ่ดื้อเด้ออัน
เบิ่งเบิ่ง
ด้วย
เท่ารวยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไอ้รวยเพิ่นอันเพิ่นต้องได้เอาไปโรงเรียน
ตัวนี้มันสิตีบ่ได้นี่
ตาดำนี่เพิ่นถอด
<laughs>
เพิ่นทอดให้โอ้ยจะขอบใจเด้อเจ้าของร้านเพิ่นแถมให้แล้วมายามใดก็แถม
ว้ายขอบใจหลายๆว้ายพี่น้องโอ้ยที่
มื้อนี้ขอรับบทบาทเป็นอันนั้นอันแขกได้มื้อนี้ได้
อืม แน่ มื้อนี้โดย <laughs> มื้อนี้ก็จะนำเป็นแขกมื้อหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
ป้อนลูก
ต้องได้ป้อนข้าวเพิ่นเพราะว่าเพิ่นจึงจึงบ่มาวนให้ก็ตะดำป้อนข้าวเพิ่นก่อนจักบาทพี่น้อง ว้าพี่ดู กูนะ แต่บ่ปันมังวัง ดูเด้ยาย่าห่างหายหน้าไปโดน้บ่เห็นให้เบิ่งหน้าให้
มาเด อพี่น้องเด้อ
เอฟ ซี เบิ่งหน้านี่แหมมีคนถามหากับยาย่าอยู่
ตัวยาย่างามคนเก่าใด
งามก่อนเก่า
มากหรอก
ผอมลงหรือเปล่า จักโล
โอ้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 
หาหกโล
ห้าหกโล อ้าวเดี๋ยวเราสิกินก่อนเนาะจักบาทเด้อพี่น้องเด้อนี่บุญไหว้พายทงหลายกับแก๊งเด็กๆปุ่นๆๆโอ้ยพุ่นนะ
มามานี่
มามามาพี่น้อง
มื้อนี้ อาหารที่เฮาสั่งก็มีหลายเมนูเนาะพี่น้องเนาะ
ด้วย
จุกจุกไปเลยจุกท้องบ่แม่นบ่แม่นจุกอิหยังดอกพี่น้องจุกท้องกินแล้วก็จุกท้องเนาะ
จุกท้อง <laughs>
นี่ก็คือยำทะเล สูตรเด็ดของร้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แล้วก็ทอดปีกไก่ นี่พี่น้อง
อืม
แซ่บๆเนาะตำหมักตองตำหมักตองนี่แม่นว่าเอ๋ยย่าๆเพิ่นเอามาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอามา
มาแต่เวียงจันทน์พู้นใด
แต่เวียงจันทน์เนาะพี่น้องเนาะแม่น
โดย เอาเว้ย เอ้ยตะลำไปจั่งใดอั่น เอฟ ซี ถามว่าบ่ได้เข้าคลิปช่องอันน้องแหนมดนได้มีแต่น้องแหนมไปช่องเอื้อยตะลำเนาะเพิ่นถามว่า
โอ้ ย <laughs> เว้าปานอยู่คนละแปดกิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะอยู่นำกันอยู่
เออแต่แท้แม่นอยู่นำกันเนาะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ค่อยอั่น ความหมายว่าบางมื้อหั้นก็ไปคนละบ่อน
อืม
เอื้อยก็ไปบ่อนหนึ่งน้องก็ไปบ่อนหนึ่งไปไปเวียกไปธุระหั้นนะพี่น้องอืมบางเทื่อก็ได้อ่าเพิ่นก็ถามว่าไข้เซาไข้หั้นป่วยอาการป่วยดีขึ้นดีแล้วบ่เอฟ
อ
ซี ถามทางบ้าน
ืมขอบใจ เอฟ ซี เด้อที่ถามเนาะพี่น้องเนาะ ตาดำก็สิกินน้ำฝอยน้ำแล้วก็ตอบคำถามไปนำเนาะแบบ
โดย โดย
เป็นกันเอง
สบายสบายพี่น้อง เอ้า
อาการหันก็ดีขึ้นหลายแล้วพี่น้องตั้งแต่ว่าอ่ามัน มันบ่ทันหายขาดเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
เพราะว่ามันต้องใช้เวลาปัวเพิ่นว่าเพราะว่ามันเป็นโรคประจำตัวของเราเนาะพี่น้องเนาะต้องแบบว่าได้กินยาตลอดจังซี้นะช่วงที่มันเป็นก็จะเมื่อยช่วงที่มันบ่บ่เป็นก็บ่เมื่อยจังซี้นะ
อืม อืม
เพราะว่าโรคหัวใจมันก็เป็นเป็นเป็นธรรมดาแบบนี้เนาะหลายๆคนก็อาจจะรู้ดี
โรคหัวใจนี่เกี่ยวกับอันบ่มีคนดูแลหัวใจบ่หรือว่าจั่งใด เอฟ ซี ถามจั่งว่าเป็นช่วงนี้เป็นโรคหัวใจดู๋ดู๋ดู๋หัวใจเต้นแรง้บ่หรือว่าเต้นช้าเกินไปน้อ
โอ ย เอื้อยแทบอยากสมัครเขาถิ่มพี่น้อง
<laughs> มันเป็นจั่งใด
โอ้ยอันโรคหัวใจนี่ก็สิว่าขาดคนดูแลหัวใจนี่ก็สิมีส่วนบ่จักเนาะนางเนาะอ่า พี่น้องว้าว
ว้าวเดี๋ยวจะไปใส่เสียงว้าว
ว้าวว้าวว้าวเนาะพี่น้องเนาะ
ก็แม่นคันสิเว้าแล้วก็มีส่วนอยู่พี่น้องเฮ็ดให้แบบว่า
แบบว่า
พักผ่อนน้อยแหน่พี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เพิ่นก็ดีขึ้นหลายเพราะว่าเอื้อยก็
เนาะ
ให้คุมการนอนเนาะก็คือว่าการนอนก็สำคัญคือหมอบอกเอื้อยแต่ลำ
แม่น
หากแต่ว่า ເວົ້າເລື່ອງອັນ เอฟ ซี ก็ฝากถามมาอีกว่าสเปกเอื้อยตาดำนี่เป็นแบบใดเป็นคนแบบใดเขาถามมันน่ะ
สเปกเอื้อยตาดำนี่เด้อ
อืมลูกเขยอีแม่นี่เป็นแนวใดเนาะ
ส่วนหลายนี่หน้าตาจะบ่สำคัญ เพราะว่าตาดำสาวลาวใต้เน้นแบบ เป็นผู้ชายที่แบบอบอุ่นแล้วก็สุภาพบุรุษบอยแบนด์นะเอ้
เอ้ ย
ย คนเฮาเนาะมันก็ต้องมีสเปคเป็นของตัวเองแน่นอนแน่นอนเนาะ
อบ เอ อ อบอุ่นแบบเตาไมโครเวฟจังซี่ก็บ่แม่นบ่แม่นติ
เอา เอาแบบเอาแบบเตาปิ้งหมูโหลดพี่น้องอ่ามาซานมาซันซา
อ่า กามเตือนเอื้อยตาดำว่าหั้นแหละพี่น้องมันเว้ามันก็บ่ตายโตดอกขอแต่เป็นคนดีเนาะไผสิมาเป็นอันพี่เขยหรือว่าเป็นอ้ายเขยน้องแหนมก็ขอแต่เป็นคนดีแล้วก็เอาใจใส่รักครอบครัว
แมน สำคัญก็คือฮักกันอย่างเดียวมันอาจจะบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ต้องให้เกียรติกัน
อือฮึ
ที่ปรึกษาให้กันได้ในทุกๆๆเรื่องเลยว่าจังซั่นซะพี่น้องฮักเป็นสิ่งที่สวยงาม
โดย
ความฮักนี่ก็อีสังก็ดีเบิดมันก็บ่ได้แม่นแบบนั้นเนาะ
แม่น
คือของเฮานี่ก็จะเป็นแบบว่า ดูแลกันได้ เอาใจใส่ให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ support หลายๆเรื่องให้กัน
แม่น แม่น แม่นมีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างมั่นคงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคันสิเว้าแล้วผู้ชายส่วนหลายก็ต้องเนาะเป็นมีหน้าที่มั่นคงพี่น้อง่
แม น
ฮักหมาฮักแมวคือพวกน้องแหนมนี่ก็ถือว่าไปกันได้เนาะพี่น้องเนาะคันบ่ฮักหมาฮักแมวนี่ก็อยู่ยากเนาะบางคนตีหมาตีแมวก็บ่ได้แบบนั้นได้
อืม
มาเป็นนักเลงแบบนั้นก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ก็คือแบบนี้แหละมาหมุนมาไหวแหละพี่น้องอืม
อืมถ้าลักกี้ถ้าลักกี้
ลักกี้
จั่งซี้แหละพี่น้องกินแบบสบายๆเด้อมื้อนี้เด้อ
จักหน่อยแม่อาหายไปถ่ายอยู่นอก
เบิดทุกคนหันไปถ่ายอยู่นอกไป
ไอโอโอจักหน่อยแม่เอาหายเด้อ
อย่าพิกัน
อะไปพูนพูนไป
ไปด้วย
อืม
ไปด้วยเอาด้วยเอ้ยพี่พี่ของเจ้าไปเบิดคนอ่ะบอนแก้ไขปัญหาไปได้สิบวินาทีเนาะแก้ไขปัญหาได้สิบวินาทีเดี๋ยวกลับมาคืนอีกแล้ว
แบบว่าเขาเป็นคนที่แบบว่ามีจิตใจเมตตามาแมวเห็นแล้วก็จะมักมาหาโหลดเนาะพี่น้องเนาะเป็นเรื่องธรรมดาสันซะพี่น้อง
ว้าว ว่าซานว่าซานพี่น้อง
มาซานเดี๋ยวหาบวงก่อนได้บาทนี้
น้องแนมเห็นเอื้อยตาดำกินข้าวเหนียวบางนึงเพิ่นกินข้าวเหนียวจ้ำตำบักตองเนาะ
กินข้าวเหนียว
อันนั้นจ้ำเบิ่งจักว่าอาจจะไรเด้อบางนึงอะเรากินแบบสดๆอืมมามาเด้อพี่น้องเด้ออืมอืมแซ่บเนอะเนาะ
แซ่บ
แซ่บคนละแบบพี่น้องกินสดๆก็แซ่บบ่ได้เฮ็ดเผ็ดเนาะพี่น้องน้องแนมใส่น้ำปลาเอาบ่ได้ใส่ปลาแดกเนาะโอ้ย อืม
กินบ่เบิดเอิ้นพี่น้องมากินซอยเด้อ
เลยมากินนำกันพี่น้องกินจะซ้องกับน้องบ่ไหวเอ้ยอ่ะนี่ก็ถอยแล้วอิ่มแล้ว
มัน
<laughs> เอ้า
เออย่าบอกว่าถอยสักพักถอยสักพัก <laughs>
กินกินคือแมวดมนี่หักโต
เออย่าแล้วเป็นตาแพงไหนหุ่นเรา
อืมเพิ่นบอกว่ากำลังลดน้ำหนักอยู่ช่วงนี้
เป็นผู้หญิงที่อบอุ่นนะ จะโปรโมทพี่สาวนะ
เหมือนเตาไมโครเวฟ <laughs> บ่ยอมเข้ากล่องได้มาคือเพิ่นว่าหรือว่าอันน้ำหนักหลายขึ้นบ่หรือว่าจั่งใด เอฟ ซี ว่า <laughs> อันเฮาก็สิกินอีกจักหน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็
แม่นพี่น้อง
เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งวิวอยู่แคมป์ของเนาะอันนี้ก็เป็นทางข้างน้องแนมก็เป็นแม่น้ำโขงก็สิพาไปเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้ออย่าสิห้ามพลาดท้ายคลิปพี่น้องนะอย่าสิฟ้าวกดข้ามไปไสเด้อพี่น้องเด้อนะเอาเนาะพี่น้องเนาะน้องแนมก็หลังจากกินข้าวแล้วก็สิพาไปเบิ่งวิวน้ำโขงอยู่ทางอันทางข้างหลังเฮานี่เองพี่น้องเอื้อยตาดำไก่เพิ่นนั่งกินลมชมวิวอยู่นี่ก่อนน้องแนมสิพาไปเบิ่งวิวอีกเทื่อนึงจากที่คลิปก่อนเฮาเคยมาอะเนาะพี่น้องเนาะไปไปอันนี้ก็สิเป็นเรือนพักของอันเจ้าของเพิ่นเองได้เจ้าของหัวปลาคอรีสอร์ทนะเป็นเรือนพักเพิ่นเองอันนี้ก็สิงามแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดเองหมดทุกอย่างเลยได้สามีหรือว่าผัวเพิ่นหั้นพี่น้องผัวของเอื้อยนาดีเจ้าของหั้นเนาะอันเด้เครื่องเครื่องกบไม้เพิ่นเฮ็ดอยู่กับนี่เด้ตอนนี้ก็แขกคนก็กำลังมาเนาะพี่น้องเนาะคนก็หลายหลายๆ
แม่น
ไปตรงนี้ก็สิพาย่างลักกี้กับพารวยพากันย่างไปก่อนแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิแต่งตัวงามแน่โอ้ภาษามื้อนี้ก็สิเออเรียบร้อยเนี่ยนะใส่เกิบผ้าใบคักแน่เนาะเพราะว่าเฮาเฮามาไกลว่าซั่นซะไปไปดูเอื้อยย่าระวังเด้ย่างลงมาไปไปเด้อไปเด้อเฮ้ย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 ว่าคันไดอยู่นี่เฮ้ยสร้างกล่องกะย้านคือกันพอสร้างกล่องเนาะแม่น้ำโขงเนาะพี่น้องเนาะที่น้องแนมให้เบิ่งนี่วิวนี่สวยสวยอีหลีนี่อากาศมื้อนี้นี่กำลังดีก็สิมีฝนครึ้มๆแน่นอนว่าตอนเฮาเมื่อนี่อยากบ่อยากนี่ฝนตกห่ำแน่นอนเกือบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ซื้อเสื้อกันฝนไว้เรียบร้อยสองตัวพี่น้องให้เอื้อยตาดำตัวหนึ่งอีกเนาะน้ำโขงที่ว่าไหลไปนี่เว้าเรื่องน้ำโขงเนาะมันก็ไหลไหลไหลแต่สินในเมืองเฮาพู้นบ่อนจอดกันอยู่บ่อนอ่าแม่น้ำซบเซหั้นนะ แม่น้ำซบเซหั้นหมายถึงว่าบ่อนที่ว่าสองแม่น้ำโขงและแม่น้ำเซจอดกันเนาะ ไผสิบ่เคยเบิ่งหั้นเข้าไปเบิ่งในคลิปก่อนๆของน้องแหนมได้ เพราะว่าน้องแหนมมักพาไปเที่ยวทางนั้นเนาะ มันก็ไหลไปฮอดน้ำตกหลีผีหรือว่าน้ำตกคอนพะเพ็งพู้นใดพี่น้อง ในภาคใต้สุดของอั่นแขวงจำปาสักเราเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดพี่น้อง ก็ไหลไปจั่งซี้แหละ ไหลตามอันนี้เราไปเลยเดะ คันยามฝนนี่ยืนบ่นี่บ่ได้เดะยามนั้น น้ำท่วมขึ้นไปฮอดเทิงพี้ พี้ ขึ้นไปฮอดอันนั้นพู้น เกือบแบบว่าบ่อนที่ว่าตึกที่ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่พู้นเนาะพี่น้องเนาะ น้องแหนมเคยมาเบิ่งตอนนั้น ถือว่าพิลึกนะพี่น้องนะ <laughs> เอ้า ให้เบิ่งวิวแม่น้ำโขงเนาะพี่น้องเนาะอีกเทื่อหนึ่งเด้อว่างามส่ำใดเด้อ มื้อนี้อากาศกำลังดีดีเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีสองตัวจุนอยู่ทางข้างอยู่ทางข้าง <laughs> ทางแหว ขอโทษขออภัยที่เพิ่นสร้างความวุ่นวายวุ่นวายหลายป่วงหลายมื้อนี้ล่ะเนาะพี่น้อง ไปบ่ย่างไปพู้นบ่ โอ้โหก็บ่เปื้อนปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ย่างได้อยู่ สาธุ ฮีได้บ่ ฮะ จับก่อน จับให้มือกล้องก่อน <laughs> ได้บ่ อ้าว โอ้ พี่น้องก็ย่ามาเป็นมือกล้องเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เพิ่นว่ามาขอเป็นมือกล้องโดยเฉพาะ ก็สิมีสองลำ ก็คือน้องแหนมว่าเอาแผนของอันที่ทำงานของเอื้อยตาดำหั้นแม่นเพิ่นสิเฮ็ดแบบว่าให้อั่นลูกค้าหรือว่าแขกที่มาทานอาหารหั้นได้กินข้าวนั่งลมชมวิวคล้ายๆคืออยู่หลวงพระบางเนาะ น้องแหนมมีในเห็นในรูปภาพกิจกรรมอยู่หลวงพระบางก็คือจะล่องเรือจะล่องแม่น้ำกินข้าวชมวิวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิมีสิมีร่มให้เด้อ บัดแล้วมันก็สิมีร่มอาหารอาหารให้ แต่ตอนนี้หั้นก็ยังเป็นเรือเป็นลำอยู่เพราะว่าเพิ่นสั่งเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสั่งเฮ็ดโดยเฉพาะได้นี่ เทิงหลังอีก ตอนนี้ได้ละสามลำ น้องแหนมคิดว่ากะเพิ่นคือสิเฮ็ดย้านสี่ห้าลำพู้นใด อันนี้แม่นเพิ่นเฮ็ดมาทดสอบซื่อๆได้ยินเอื้อยตาดำว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิคักอยู่ บัดสมมุติว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วเราก็สิมาล่องเรือเด้อ เราก็สิเป็นลูกค้าคนแรกได้ ได้มาล่องเรือก่อนหมู่เนาะ ขอเพิ่นมาล่อง <laughs> โดย เอ้า มื้อนี้ก็ได้เป็นอันว่าได้พามาเบิ่งวิวกันคักแน่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นจักหน่อยก็สิขึ้นไปเทิงคืนนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าโตจุนมันสิพาเรือออกนอกเนาะ เราก็ย้านนี่ๆมามาเด้อพวกแกมาเด้อซะมาพาเรือไปไกลแท้ เฒ่ารวยบ่เป็นหยังบ่เครือบ่เป็นหยังบ่จองไว้อยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าย้านนำเพิ่นเนาะพี่น้องเอื้อยตาดำก็ยังอั่นนั่งลิ้นกินข้าวอยู่เทิงอยู่สู่งานน้องแหนมหั้นมื้อนี้ก็ได้พามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งมุมนี้ที่ว่านั่งฝอยกันหั้นเนาะพี่น้องเนาะนั่งจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งเว้ากันจักเรื่องอีสังนะมื้อนั้นนะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็ได้พากันมาเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องวิวแม่น้ำโขงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเป็นครั้งที่สองที่น้องแหนมมาถ่ายคลิปเนาะอ่าจากคลิปก่อนก็ท่านผู้ชมที่ว่าบ่ทันได้เบิ่งก็สามารถอั่นกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆช่อง NOMNAEM Channel เฮาได้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขอขอบใจทุกท่านหลายๆที่ว่าบ่อ่ากดข้ามโฆษณาน้องแหนมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันจะเป็นรายได้หลักของช่อง YouTube เฮาเนาะพี่น้องเนาะเอ้าเดี๋ยวก็สิย่างขึ้นไปเทิงคืนเด้รู้สึกว่ามันอยากแดดมาแล้วเดี๋ยวนะข้าวฟ้าเฮาแฮ่งขี้ร้ายเท่าใดแฮ่งสิมาขี้ร้ายตื่มบ่ได้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะไปไปพี่น้องไปขึ้นไปเทิงคืนพี่น้องอ้าวเนาะมาฮอดนี้พี่น้องเฮาก็สิขอตัวอั่นลาจากพี่น้องไปก่อนเนาะเพ่ราะว่ามื้อนี้ก็พามาอบอุ่นกินข้าวนอกบ้านว่าซั่นซะ
แม น แม
ปกติป่กติก็สิกินในเรือนแหน่หน้าบ้านแหน่หลังห้วยเฮาแหน่เนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็อยากมากินอั่นอาหารอยู่บ่อนที่เอื้อยตาดำเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะ
น แม่นอยากมาเอาอากาศสดแหน่
อืมแล้วก็ของกินเพิ่นแซ่บแรงเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแซ่บ
ขาดสุดๆนี่มักตองเด้อพี่น้องเด้อสุดยอดสุดยอดพี่น้องนี่ก็สิจักหน่อยก็สิพากันกินต่อตัวนี้นี่ก็สิขออั่นปิดคลิปพี่น้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดนี้น้องแนมก็ขออวยพรใส่ให้เบิดทุกผู้ทุกท่าน
แม่น
เอฟ ซี เบิดทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสบายดีเบิ่งคลิปน้องแนมก็ให้มีแต่รอยยิ้มเด้อแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องตาดำสาวลาวใต้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็
ฝากแหน่เด้อ
ตอนนี้ก็หกเกือบ หกพันซับแล้วเนาะ
เกือบหกพันซับแล้วห้าพันแปดร้อยนิดๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืม น่านพี่น้องเดี๋ยวก็สิหมื่นซับแต่หลาย
ว้าว สาธุเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องแล้วก็
ว้าว
เอฟ ซีน้อมแนมซอยเอื้อยตาดำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม เลย แม่นพี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ก็บอกว่าฝากให้อันเอื้อยตาดำรักษาโตเนาะบ่ให้พักผ่อนหลายๆแล้วก็ถ่ายคลิปอันดีๆงามๆให้
ขอบใจหลายๆเด้อ แม่น
เอฟ ซี เบิ่งต่อไปพี่น้องเฮาก็
ขอบใจเด้อ
น้องแหนมก็สิบ่ได้ลงที่ไปไหนคือน้องแหนมบอกหั้นแหละคลิปหั้นช่วงนี้มีเรียนอังกฤษเนาะพี่น้องเดี๋ยวก็ให้เป็นเพื่อเป็นเรื่องเป็นราวก่อนจั่งสิถ่ายให้เบิ่งอยู่โรงเรียนเนาะถ่ายคลิปบรรยากาศอยู่โรงเรียนให้เบิ่งเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงสอบอยู่ก็เลยว่าบ่กล้าถ่ายปานใดเดี๋ยวสิขออั่น
แม่น
teacher เพิ่นถ่ายจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอยู่โรงเรียนเนาะอะ
แม่น
มาฮอดนี้น้องแหนมกับเอื้อยตาดำเอื้อยยาย่ามือกล้องเฮาก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อสบายด
แม่น ขอลาก่อนเด้อสบายดีี
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อ
<laughs> ไปไสล่ะสองตัว <laughs> ไปแล้ว
โอ้ย ให้เขาไปแหน่พอมีแรง
<laughs>